สันติ ปัดตอบบิ๊กตู่นั่งแคนดิเดตนายกโยนผู้ใหญ่ในพรรคตัดสิน วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาล นายสันติ พร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงนโยบายพรรคในการหาเสียงว่าจริงๆก็ออกไปแล้ว หัวหน้าพรรคได้มีนโยบายแล้ว ในนโยบายหลักก็คงจะเริ่มมีนโยบายย่อยต่อไปในการพัฒนายกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศของพี่น้องประชาชน เมื่อถามว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐมีแคนดิเดตนายกแล้วหรือยัง นายสันติกล่าวว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะวางตัวเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามว่าช่วงนี้ภายในพรรคพลังประชารัฐปั่นป่วนหรือไม่ เนื่องจากมีกระแสข่าวสสเตรียมย้ายพรรคไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติ นายสันติกล่าวว่ายังไม่ได้ยินว่าสสจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร ซึ่งสสทุกคนได้ทำงานให้กับพรรค เมื่อถามว่าพรรครวมไทยสร้างชาติถือเป็นพันธมิตรได้หรือไม่ นายสันติกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาลและกับทุกพรรค เพราะทุกพรรคการเมืองมีความตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเมืองทั้งนั้น โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐ เมื่อถามว่ากลุ่มสามมิตรยังมีความเหนียวแน่นจะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐและจะเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ นายสันติกล่าวต่ออีกว่าก็มีความเหนียวแน่นนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็พบกันอยู่เป็นประจำ เมื่อถามว่ามีการเตรียมแผนและเตรียมปรับกลยุทธ์อะไรหรือไม่ หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐแล้ว ไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ นายสันติกล่าวอีกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ตนคิดว่าพรรคเรายังมีความมั่นคงอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่จะทำงานพัฒนาบ้านเมืองต่อไป เมื่อถามว่าอยากให้ผู้ใหญ่ในพรรคชัดเจนทางการเมืองหรือไม่ เพื่อพรรคจะได้เดินหน้าอย่างชัดเจน นายสันติกล่าวว่าขณะนี้เรามีความพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำว่าชื่อแคนดิเดตนายกยังเป็นพลเอกประยุทธ์หรือไม่ นายสันติกล่าวย้ำว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่และกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามต่อว่าหวั่นหรือไม่ว่าหลังประชุมเอเปกจะมีการวิ่งกันฝุ่นตลบทำให้พรรคสั่นคลอนได้ นายสันติกล่าวว่าไม่หวั่นไม่มีมั่นใจสสทุกคนที่ทำงานให้กับพรรคร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างพรรคมาและขณะนี้พรรคก็มีความมั่นคง หัวหน้าพรรคก็มีความมั่นคงอยู่แล้ว ด้านอื่นๆใครคนเดียวตัดสินใจไม่ได้ เป็นเรื่องของหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคพลังประชารัฐยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล นายสันติกล่าวว่าก็ต้องมั่นใจสิครับ กระแสพรรคของเราตอนนี้ก็ดีจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง เวลาไปลงพื้นที่พี่น้องประชาชนก็มาต้อนรับอยู่ตลอด เมื่อถามว่าจุดขายของพรรคที่จะชูในการเลือกตั้งที่จะมาถึง นายสันติตอบอีกว่าประชาชนอยู่ดีกินดีและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับประเทศ ให้กับธุรกิจการลงทุนโดยเฉพาะเยาวชนและพี่น้องประชาชน เพิ่มศักยภาพการแข่งขันมีอนาคตที่ดี สามารถที่จะประกอบสัมมาอาชีพที่อยู่ดีกินดีได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ